สวัสดีทุกคนนะครับผม เดี๋ยววันนี้มาลุ้นแล้วก็มาแกะกล่องไปพร้อมกับท่านผู้ชม แล้วก็เพื่อนๆน้องๆนะครับ มันจะเป็นเครื่องแท้เครื่องก๊อปหรือเครื่องยำหรือว่ามันจะเป็นสบู่ ผมให้ดูที่ผมคุยแชทนะครับ ผมสั่งซื้อมาในเน็ตในกลุ่มเพจนะครับ มีพี่คนหนึ่งแกมาโพสต์ขาย แกขาย iPhone มือสองนะครับ เครื่องนี้มันเป็นมือสอง แต่ผมก็ยังไม่รู้นะ ผมซื้อสั่งซื้อกับพี่แกครั้งแรกเลยนะครับ แต่ว่าผมติดตามพี่แกมาเป็นเดือนสองเดือนแล้ว นะครับ แล้วก็มีคุยกันในแชทต่างๆนะครับ พี่แกก็ส่งรูปภาพ ส่งการสั่งซื้อแล้วก็บอกตำนงตำหนินะครับ ว่ามันมีตำหนิอะไรบ้างนะครับ โอ้โห ราคาโคตรถูก หกพันแปดร้อย บาท ส่งวันจันทร์นะครับ เพิ่งได้มาวันพุธวันนี้เอง แล้วก็ แล้วก็เดี๋ยวไปลุ้นกันเลยนะครับ ว่ามันจะเป็น มันจะเป็นสบู่หรือว่ามันจะเป็นเครื่องก๊อปเครื่องแท้หรือว่าเครื่องยำนะครับ iPhone แปด Plus หกสิบสี่ กิก ทำคลิปแนะนำเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ วิธีหาซื้อมือถือมือสอง iPhone ราคาถูกๆนะครับ แต่ว่า ผมแนะนำให้ผ่านแอดหรือว่านัดรับจะดีที่สุดนะครับ แต่ว่าพี่คนนี้แกก็นัดรับนะ แต่ผมไปไม่ถูกก็เลยสั่งซื้อผ่านออนไลน์มาแทนนะครับ ก็มีใบเสร็จติดตามไม่ได้สองวันน่ะ ผมก็ตกใจวันๆอยู่เหมือนกัน เรียกว่าวัดวัดดวงแล้วกัน เฮ้ยดูแล้วไม่น่าจะสบู่นะทุกคน อันนี้ผมไม่ได้ว่าพี่แกหลอกลวงอะไรนะ ผมก็ลุ้นน่ะ เพราะว่าผมเคยซื้อครั้งแรกกับพี่แกเลยนะครับ ส่วนเพจร้านผมอาจจะทิ้งไว้ให้หรือผม หรือว่าผมจะขึ้นชื่อให้เพื่อนๆน้องๆเข้ามาหยุดคลิปดูเอานะครับ เพราะว่าผมไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับใดๆกับพี่แกเลย เอ้ยมีแถมเคสมาให้ด้วยนะครับผม เครื่องแท้นะครับ เครื่องจริงนะครับผม เครื่องจริง โอเคนะครับผมเป็นเครื่องจริงด้วยนะครับผม แต่ดูแล้วไม่น่าจะเครื่องก๊อปนะครับ ไม่น่าจะเครื่องปลอม โอเค สรุปแล้วพี่แกส่งจริงนะครับ ส่งจริง เฮ้ย ราคา หกพันแปดร้อย นะทุกคน iPhone แปด Plus มือสองตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณ แปดพันเก้าร้อย หรือ เก้าพัน กว่าบาท หรือหมื่นต้นๆเลยนะ หมื่นสอง หมื่นสาม เลย ถ้าสภาพดีๆหน่อยนะครับ แต่ว่า มันจะมีตำหนิก็คือพี่แกเปลี่ยนแบตเตอรี่มานะครับ ที่แกโพสต์ ในในกลุ่มนะครับ แล้วก็ฝาหลังร้าวนะครับ ฝาหลังร้าว มันไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ ฝาหลังหรือ body ตรงนี้มัน สี่ร้อยห้าสิบ บาทเอง ถ้าเปลี่ยนเองเป็นนะครับ อย่างผมเปลี่ยนเองเป็นผมก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะครับ แล้วก็ ตูดชาร์จด้านล่างนะครับผมมันไม่มีน็อต แล้วก็มันไม่มีไอเหล็ก ตูดชาร์จนะครับ ช่องเหล็กตูดชาร์จอ่ะ โอเค อย่างอื่นแล้วก็เดี๋ยวผมลองเช็คดู เครื่องมันไม่น่าจะติด iCloud นะครับ แล้วก็ไม่น่าจะเป็นเครื่องบายพาสนะครับ เพราะว่า ถ้าเป็นเครื่องบายพาสพี่แกจะบอกว่าเป็นเครื่องบายพาสนะครับ มันมีอยู่เครื่องหนึ่งแต่ผมซื้อไม่ทัน เครื่องนั้นเป็นสีแดงนะครับ มันเป็นเครื่องบายพาสผมซื้อไม่ทัน ว่าจะเอาอะไรเอากล้องนะครับ แต่ว่าพอดีมาได้เครื่องนี้ โอเค ให้ดูสภาพเครื่องนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับ เป็นเครื่องแท้นะ เป็นเครื่องศูนย์ไทย TH นะครับ เดี๋ยวผมเปิดต่างๆให้ดูแล้วกันเนาะ แต่ดูรู้สึกว่าหน้าจอเนี่ย น่าจะเปลี่ยนมานะครับ แล้วก็ เพราะว่ามีรอยรอยขันน็อตทะลุนะครับ แล้วก็ปุ่มโฮม มันสแกนลายนิ้วมือไม่ได้นะครับ โอเค แต่ว่ามันกดปุ่มได้อยู่นะครับผม ก็โอเคอยู่นะ ผมว่าเดี๋ยวลองลอง test กล้องลอง test ต่างๆให้ดูนะครับ เป็นเครื่องศูนย์ไทย หกสิบสี่ กิกนะครับ แค่บอร์ดก็คุ้มแล้วอ่ะ ผมเอาไปแยกกล้องแยกอะไรขาย แยกจอขายเนี่ยน่าจะเกิน เจ็ดพัน นะครับ เอามาขายแบบเนี้ยมือสองก็ยังถือว่าคุ้มอยู่นะ หรือเอามาเป็นเครื่องสำรองเอามาใช้งานผมว่าก็คุ้มอยู่นะ ถูกกว่า iPhone เจ็ด Plus iPhone เจ็ด Plus ก็ เจ็ดพัน หกพัน กว่าบาทหรือ เจ็ดพัน กว่าบาทเลย โอเค เดี๋ยวผมทำคลิปแยกให้ดูนะครับว่าข้างในแกะให้ดูข้างในนะครับ มันยำอะไรมาหรือเปล่า แล้วก็เดี๋ยวผมเอามาลอง test เข้าไปดูในโปรแกรม สาม ยูทูบ ให้ดูนะครับว่ามันมีเปลี่ยนอะไรตรงไหนมาหรือเปล่า แล้วก็วิธีเช็คนะครับ ลอง test กล้องหลังดูก็ปกตินะทุกคน แล้วก็ลองใช้งานก่อนหน้านะครับ มันจะมีช่วงที่ผมตัดคลิปอยู่ ตัดช็อตเพราะว่าผมไปลอง test ก่อน แล้วก็เอามาทำคลิปให้เพื่อนๆน้องๆได้ดูนะครับ ลอง test กล้องหน้ากล้องหลังก็ปกตินะครับ กล้อง สิบสอง ล้านนะครับ เป็นกล้องหลังคู่ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยมันเป็นชิป Apple A สิบเอ็ด นะครับ บอกเลยว่าชิปยังแรงอยู่ นะครับ กล้องหลังก็ชัดดีอ่ะ ชัดดีอยู่นะ ภาพถ่ายบุคคลอะไรก็ชัดดี นะครับ แต่หน้าจอเหมือนเปลี่ยนมาเลยนะครับ ไม่ค่อยสว่างเท่าไหร่ นะครับ ไม่ไม่ค่อยสดเท่าไหร่อ่ะ สีมันไม่ค่อยสดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมลองเข้าไปต่อในคอมให้ดู ผ่านโปรแกรม สาม ยูทู มันจะเป็นวิธีการ อ่ามันโปรแกรมนี้มันจะเช็คได้ว่าเครื่องนี้มันเปลี่ยนอะไรตรงไหนมาหรือเปล่า แล้วก็แนะนำเพื่อนๆพี่ๆนะครับ วิธีการเช็คเครื่อง iPhone มันเปลี่ยนอะไรตรงไหนมาหรือเปล่านะครับ น่าจะเปลี่ยนกล้องหน้ากล้องหลังมา แต่ผมไม่แน่ใจว่าเป็นกล้องแท้หรือเปล่านะครับ แต่ลองดูแล้วมันก็กล้องชัดดี กล้องชัดอยู่นะ กล้องหน้ากล้องหลัง นะครับ อาจจะกล้องแท้แต่ว่าเปลี่ยนกล้องตัวอื่นมาหรือว่ากล้องงานเกรด นะครับ แล้วก็เปลี่ยนแบตเตอรี่มาทัชสแกนสแกนนิ้วไม่ได้นะครับ ที่มันขึ้นแดงๆอ่ะตรงนี้นะครับ แต่ว่าข้อมูลชิป Apple A สิบเอ็ด นะครับ ตัวนี้จะเป็นชิป Apple A สิบเอ็ด นะครับ แล้วก็หน้าจอ ห้าจุดห้า นิ้วนะครับผม สแกนลายมือบนปุ่ม Home นะครับ แต่ตัวนี้มันสแกนไม่ได้นะครับ เปลี่ยนแบตเตอรี่มา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ขึ้นสุขภาพแบตนะครับ เฮ้ยมันก็ยังคุ้มอยู่นะ แต่ว่ากล้องหน้ากล้องหลังมันก็ใช้ได้นะครับ ผมลอง test ต่างๆ ก็ใช้ได้อยู่นะครับ ใส่ซิมอะไรได้ปกติเลย มันก็ใส่ซิมอะไรได้ปกติเลย แล้วก็
Please press one.
Wi-Fi Wi-Fi ก็ปกตินะครับ เครื่องไม่ติด iCloud ผมก็ลอง test แล้วนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็มาลองแกะกล่องแล้วก็ลองลุ้นวัดดวง iPhone แปด Plus ราคา หกพันแปดร้อย โคตรถูกนะครับ สภาพนี้ก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ ฝาหลังร้าวสแกนนิ้วไม่ได้ นะครับ แล้วอย่างอื่นเดี๋ยวผมไปลอง test ให้ดูแล้วก็เดี๋ยวผมทำคลิป แยกนะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิปแกะเครื่องให้ดูข้างในเป็นเครื่องยำหรือเปล่านะครับ แล้วก็ผมจะทำคลิป Test Game ด้วยนะครับ ว่ามันมันไหวหรือเปล่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด กับ iPhone แปด เครื่องนี้ที่ซื้อมา หกพันแปดร้อย นะครับ กับชิป Apple A สิบเอ็ด วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ